แซ่บแซ่บพี่น้อง อื้อฮือ สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel มีจะพามากินซุปบักเขือแล้วก็ปิ้งปลาดุกไอ้ตำตะไคร้ใส่แล้วก็ใส่รากผักชีใส่กระเทียมจ้ะ หอมมากเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ที่มันออกใหม่ๆมันก็สิไหม้พวกอันกระเทียมไหม้พวกตะไคร้จ้ะ เบิ่งเด้อโอ้ยคุยซุปบักเขือก่อนพี่น้องเบิ่ง อืม อื้อฮือ ปลาดุก ร้อนๆเด้จ้ะ หอมตะไคร้ อืม หอม อืม ตะไคร้ยัด อื้อฮือ เฮ้ย อืมหอมคัก คุยซุปบักเขือนี่แซ่บแซ่บพี่น้อง อื้อฮือ อื้อฮือ หอม อืม กรอบ อืม ตะไคร้ ใบ เอ๊ย ตะไคร้แล้วก็ รากผักชี กระเทียมพี่น้องหอมหอม พู้นน่ะพี่น้อง คุยเลย อืม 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 หอม ฝนจะตกพี่น้อง ฝนครึ้มๆ อืม บ่มา อืม หัวหอมพี่น้อง กินหัวใหญ่ๆให้เบิ่งอืม คุยก่อน อืม โอ้ ไป อิหยังคือวุ่นวายขึ้นเถอะเนี่ย น่ารำคาญว่ะ อืม เบิดมื้อพี่น้อง เบิดมื้ออีหลี อื้อฮือ เบิดมื้ออะ โอ้โฮ เป็นตาเขาเจ้ารำคาญเดะเนาะ สามมื้อติด เบิดมื้อ อื้อฮือ หยุดนะ อืม รำคาญ รำคาญ รำคาญมาก ถ่ายคลิปมื้อใดอะ เริ่มอิ่ม <laughs> อืม ต้องเคี่ยวให้ละเอียดก่อนพี่น้อง เดี๋ยวนี้ต้องเคี่ยวให้ละเอียด เดี๋ยวกระเพาะทำงานหนัก <laughs> เคี่ยวบ่ละเอียดแล้วมันสิเป็นแบบ จุกจุกในท้องจ้ะ อิ่มแล้วจ้า เดี๋ยวท้ายคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นู๋เอ๋ Channel ด้วยจ้า สวัสดีจ้า